มันจะถูกขาคันเร่งเนี่ยจะถูกบังคับด้วยชุด ปลอกกาวนา เวลาที่เครื่องยนต์มันทำงาน นะครับ ชุดลูกตุ้มตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวควบคุมไม่ให้รอบเนี่ยมันสูงเกินไปเคยสังเกตเห็นไหมครับ เครื่องเก่าๆที่เราใช้แล้วไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆ มันจะมีลักษณะ บางทีก็เร่งเอง บางทีก็เบาเอง บางทีเบาไปแทบจะดับเลย อยู่ๆมันก็เร่งขึ้นมาของมันเอง นั่นแหละ มันเกิดมาจากไอ้ตัวปลอกตัวเนี้ย มันไม่คล่อง นะครับ มันเกิด มันเขาเรียกอะไร มันเป็นรอย เป็นลาย มันไม่คล่องตัว นะครับ มันเลยคุมรอบไม่ได้ นะครับ เมื่อมันคุมรอบไม่ได้ บางทีมันอยู่ในจังหวะที่มันคล่องตัว พอมันคล่องตัวเสร็จปุ๊บเครื่องมันก็จะเร่งขึ้นมาปกติ พอไปถึงในอีกจังหวะหนึ่ง พอมันไม่เลื่อน ออกใช่ไหมครับกาวนาไม่ถูกบังคับ มันก็แทบจะดับเลย แทบจะไม่มีแรงในเวลาเราสูบน้ำสังเกตดูดีๆนะครับ แทบจะดับ พออยู่ๆอีกจังหวะนึงขึ้นมาเร่งขึ้นมาได้นะครับ การแก้ไขของมันนะครับ มันจะต้องถอดเอาข้อเหวี่ยงตัวนี้ออกมา และให้ลงกลึงเขากลึงใหม่ นะครับทำปลอกตัวนี้ใหม่ มันถึงจะทำให้ปลอกเลื่อนตัวนี้มันคล่องตัวเวลามันเลื่อนเข้าเลื่อนออก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่อง เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยได้ถ่ายตามระยะเวลาของมัน นะครับ อย่างเก่งก็6 เดือน1 ปี ประจำที่เคยไปเจอ น้ำมันเครื่องนี่เหนียวแบบแทบจะเป็นจระบีเลยก็ว่าได้ นะครับ แต่ถ้าไปเจอพวกที่เขาเล่นรถ ทั้งแถบทางอะไรนะทางบึงสามัคคีหรืออะไรทางนู้นนะไอ้พวกที่เขาซิ่งซิ่งกันนะไอ้พวกเนี้ยเขาจะทำชุดนี้ใหม่ทั้งหมด ชุดกาวนาชุดเนี้ยทั้งใหม่แล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะมีการถ่ายของเขาที่ตรงระยะเวลาเป๊ะๆนะครับ บางทีเขาทำนาครั้งนึงเนี่ยรอบนึงคราวนึงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนทิ้งเลย